ขอโทษนะครับเมื่อกี้มันหลุดก็เอาใหม่นะ
ทำแบบนี้เพราะว่าผมทำดราม่าฝรั่งไปอ่ะ คนไทยไม่เคยมาบ่นหรอกแต่พอทำดราม่าคนไทยกันเองอ่ะพอพูดถึงเรื่องจริงอ่ะ ก็รับกันไม่ได้ ผมว่าคนไทยครับ อาจจะยังไม่พร้อม กับการที่ต้องมานั่งฟังเรื่องความผิดของประเทศตัวเอง หรือเรื่องที่มันผิดจริงๆ พวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ถูก ซึ่งคนที่พูดเรื่องนี้มันก็มีแค่ผมคนเดียวที่เป็นกระบอกเสียง ผมขอโทษนะครับหลายคนที่ผมอ่ะเคยเป็นไอดอลสมัยคนนั้นในการพูดเรื่องพวกนี้แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย ผมทำมันไม่ไหวแล้ว ผมยอมแพ้กับเรื่องนี้แล้ว คลิปทั้งหลายที่ผมเคยทำนะครับ มันจะเป็นหนึ่งใน อดีตที่ผมเคยทำไว้นะแต่อนาคตเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องพวกนี้อีกแล้ว คือจะพูดแค่ถ้าคนมาถามนะเนี่ยแต่ถ้าในกรณีกลับ มาทำดราม่าเจาะจงอ่ะผมจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าพอผมทำแล้วครับ ผมก็ต้องมานั่งแบกรับปัญหาคนเดียวนะ คือผมไม่มีคนดูที่ได้ว่าเป็น toxic หรือว่าพวกนี้นะคือคนดูทุกคนของช่องผมมาพูดตรงๆส่วนใหญ่นะเวลามีผมมีปัญหาก็จะมาแบบเกื้อหนุนกันมากกว่าไปป่วนซึ่งพูดตรงว่ามันดีไหมมันดี ดีมากด้วย ไม่ได้เป็นแบบพวกเขาไม่ได้เป็นแบบคนที่ toxic คนนั้น ผมพูดตรงนะครับว่าคนดูช่องผมเป็นคนที่ดีครับแต่ว่าบางคนน่ะมองว่าคนดูช่องผมเป็นเด็ก ไม่รู้ภาษา ผมพูดในฐานะคนหนึ่งนะที่เคยเป็นเด็กมาก่อน เด็กสมัยนี้นะครับไม่ได้โง่นะครับ ถ้าปลูกฝังเด็กอะ ให้เข้าใจในสิ่งที่มันถูกอะตั้งแต่แรกอะมันก็ไม่ทำซึ่งผมอะเคยก้าวพลาดในครั้งหนึ่ง ผมต้องก้าวใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งหลังจากต่อไปนี้ คือผมจะก้าวใหม่ จะไม่ทำ เรื่องนี้แล้วจะไม่โปรโมท Roblox เถื่อน ส่วนผมต้องการเงินเพียงใดผมก็จะปล่อยมันไป นั่นแหละ คือ ผมไม่สามารถบังคับให้ทุกคนนะครับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องได้เพราะ ผมไม่สามารถควบคุมจิตใจแต่ละคนได้ครับ แต่ถ้าทุกคนน่ะ พร้อมใจกันนะที่จะเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ครับ มันเปลี่ยนได้ คือมันเป็นจุดเล็กจริงๆแต่หลายคนน่ะ กลับมองว่ามันเป็นเพียงแค่จุดนิดเดียวจริงๆ ทุกครั้งที่ผมจุดประเด็นดราม่าให้มันใหญ่นะครับคือเหมือนผมประกาศนะครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงมันมีคนที่คิดอย่างนี้อยู่จริง ทุกคนได้ตระหนักครับแล้วมองว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วกับประเทศไทย เราบอกในไทยนะครับผมพูดนะครับ เราบอกในประเทศไทย ย่ำแย่มาก ตอนนี้ ตั้งแต่ที่ผมสืบค้นดราม่าหรือมาค้นพบทั้งหมดเนี่ย หรือหลังจากที่ผมทำเรื่องดราม่าแบบพวกแบบไม่ดีไปแล้วเนี่ยคนบางคนก็ที่เป็นพวกสนับสนุนเนี่ยก็แอบมา แซะแล้วมาส่งพวกแบบคนนี้เพิ่มเติมอีก คือพูดตรงกันว่ามันยังมีอีกเยอะมากเลยที่มันทำมันเยอะมาก แต่ว่าคนไทยอ่ะกลับมองว่าเรื่องนี้มันถูก อืม ผมเคยพยายามนะจะช่วยให้ได้มากที่สุดเตือนให้มากที่สุดแล้วก็ไม่ยอมแพ้แต่ครั้งนี้ครับผมทำมันไม่ไหวแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่คนดูทั้งหมดเนี้ยในคลิปเนี้ยที่จะสามารถยังป้องกันหรือว่าช่วย Roblox คนไทยได้อยู่อ่ะก่อนที่มันอ่ะจะสายเกินไปผมพูดแค่นี้ครับถ้าไม่อยากให้ Roblox คนไทยอ่ะจบเหมือนการพากย์ไทยอ่ะผมแนะนำนะครับรีบเปลี่ยนซะก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ครับเป็นเหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องโทษตัวเองกันเนี่ยครับเพราะว่าพวกเราไม่เปลี่ยนกันเองผมพูดแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอบคุณมากครับที่ทุกคนเนี่ยมาดูกันนะถึงมันจะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกใหม่เลยนะแต่ว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมจะอธิบายหมดครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ช็อปเริ่มต้นที่เก้าบาท
ก็ประเด็นนี้ก็ พี่เขาก็น่าจะเสียใจเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ก็วันนี้ผมมีอยู่แค่นี้เนาะก็จะขอลาแค่นี้เนาะบ๊ายบาย